ครับพี่น้องครับมื้อนี้เฮาพามาเบิ่ง เป็นเขาเอิ่นว่านวัตกรรมนะครับ การประดิษฐ์ นะครับของ ร้อยตำรวจโทสำรองสุรนันท์ นะครับอ่ะมื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่ง นะครับก่อนอื่นก็ให้
จักรยานปั่น
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับขออนุญาต อ่ะป้าอันนี้เขาเอิ่นว่าอีหยังก่อนครับ
จักรยานปั่นน้ำ จักรยานปั่นน้ำ ใส่พลังคนปั่น
ใส่พลังคนครับ
น้ำใช้พลังคนเป็นออกกำลังกายก็ได้ ปั่นเพื่อสุขภาพปั่นออกกำลังกายแล้วก็ได้น้ำด้วย
ครับ
รดพืช
น้ำหดน้ำต้นไม้น้ำ
หดน้ำต้นไม้ครับ บานี้ คันนั่นก็ ผู้หญิงก็ได้เด็กน้อยก็ได้ ได้เบิด แต่ว่าคันเขาเปลี่ยนเวรกันโคกหนองนากะ เมียปั่นผัวหดหรือว่าผัว เมีย หดผัวปั่นก็ได้ นี่แต่ปั่นง่ายๆครับครับร่วมด้วยช่วยกันนี่
ครับโอ้
เพิ่นน่ะบ่ธรรมดาเด้เพิ่นน่ะ
โอ้ออกแห้งด้วยเนี่ยเนาะ
พลังแห้งพลัง
คือ
แห้งพลังแห้งบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
เขาอันนี้เขาบ่ได้ใส่ไฟใส่หยังเนาะครับเนาะแม่นบ่
ใส่พลังคนนี่เด็กน้อย
ใส่เป็นพลังคนเป็นการออกกำลังกายไปในตัว
ออกกำลังกายนะผู้หญิงก็ได้นี่ผู้หญิงกันแม่บ้านอยากออกกำลังกายก็มาปั่น
ครับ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 
ดีกว่าแลน ดีกว่าแลนครับเนี่ย
เปลี่ยนกันลูกเปลี่ยนกัน นั่นเห็นว่ามีแต่ผู้อยากปั่นเห็นว่านั่นน่ะ
ต่อไป
ผู้หนึ่งเมื่อยผู้หนึ่งเมื่อยกับ
ซื้อเอาเงินมาจ้าง ผู้ใดอยาก
เขาก็สามารถต่อทอฮะ
ได้ต่อไปได้ต่อไปได้ หรือว่าเขาจะเอาขึ้นแท่งก็ได้
ขึ้นแท่งก็ได้
ขึ้นแท่งใส่ในแท่งไว้ยังค่อยปล่อยจากแท่งไปหดต้นไม้ก็ได้ นี่แล้วเนี่ยย่านแต่อันผู้กองหลานผู้กองแดงไม่เห็นเลยดิ บ้านพาไปทำให้หน่อยดูว่าที่บ้าน
งานงอกอีกแล้ว
เฮ้ยงอกอีกแล้วนะหลานผู้กองแดงมาเลย
ปั่นเข้าไปลูกปั่นไป
ปั่นลูกปั่น นั่น
เอามื้อนี้เป็นการแค่มาติดตั้งนะครับมาติดตั้งมาทดลอง
ทดลอง
ใช้งานได้เห็นบ่ครับน้ำพุ่งเลยครับ บาดนี้มื้ออื่นเช้าเฮาสิเพิ่มสายยางสายหยังเข้าไปครับไป หดน้ำต้นไม้ให้มาตรฐานเลยครับ ผู้กองปูปันคุณนายเตาเป็นคนหดครับ
มือล้วนกับสวัสดิ์ยุทธปัน คุณนายกบมาหด มือล้วนกับจ่าจอยมาปัน คุณนายสามาหดแล้วบ้าน
โอ้มันแห้งอยู่ตัวนี้เนาะ
เจ้ามาไม่ได้ว่าเด้หวาน เจ้ามา
ป้า อันนี้เฮาใส่ต้นทุนหลายปานใดครับนี่ในการ
ต้นทุนนี่คือจักรยานนี่ก็หาซื้อน้ำของห้าง บ่กี่บาท พวกนี้ก็มีปั๊มเก่า
ก็เป็นเอาลักษณะคือวัสดุเก่าที่มันเหลือใส่แล้ว
เหลือใส่แล้ว
เฮาดัดแปลงจากของเก่าเนาะครับเนาะ
เอาจากของเก่าเฮาไปหาซื้อตามร้านของเก่า ซื้อตามร้านของเก่ามา
อ่ะ ป๋า ก่อนจากกันในคลิปนี้นี่ เขาเอิ้นว่าเครื่องหยังก่อนครับ
จักรยานปั่นน้ำ เป็นเพื่อสุขภาพพร้อม เพื่อสุขภาพ ออกกำลังกายในโตไปพร้อม
ครับ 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 ครับ
ออกกำลังกายในโต ผู้หญิงก็ได้ เด็กน้อยก็ได้
เนี่ย อันจั่งเฮาเบิ่งอยู่นี่ เด็กน้อยญาติกันปั่นแม่นบ่ครับ
เด็กน้อยญาติกันปั่น
เด็กน้อยญาติกันปั่นเลย เบิ่งเห็นบ่เนี่ย สังเกตเบิ่งญาติกันปั่นนะครับ ตอนนี้ ญาติ บัดนี้มันนี่มีเกิดการญาติกันปั่น
ญาติ บัดนี้เฮาก็ต้องเฮ็ดหลายๆ อัน
เด็ก
ต้องเฮ็ดหลายๆ อัน
เด็กน้อยที่มาใหม่ก็ต้องได้ต่อคิวปั่นแม่นบ่ครับเนี่ย
นั่นน่ะ จังซี่ก็สิ
โอ้ อันนี้คือต้องได้ต่อคิวก่อน
ต่อไปกับคุณนายสาอยู่ไสล่ะ มาแล้วพุ่นน่ะ ขี่รถมาแล้ว
มันสิบ่ได้จับบัตรคิวบ่ป๋าในการปั่น
ต่อไปนี่ต้อง
ผัวปั่นเมียหด
ครับ ครับ นั่นล่ะ
เขาเมื่อยไง
ครับ ครับ นั่นล่ะครับ
เมียหด
เมียหด ผัวปั่น
ผัวปั่น มันนี่สลับกัน
ครับ ครับ เมียมาปั่น เมียมาปั่น ผัวมาหด ครับ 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 แต่ว่าสวัสดิ์ยุทธว่าสิจัดเวรว่าซั่น มื้อนี้คู่นี้ มื้อนี้คู่นี้ คู่นี้ว่าซั่นนะ
นี่ มาดูทีเด็ดเนี่ย
ครับ ครับ
เขาเรียกทำแบบคนจนเนี่ย
ครับ ครับ
ใส่หยังงูวะเนี่ย เชือก เชือก
เชือก เชือก โอ้
นี่เอาเชือก
สายพาน
เชือก
200 กว่าบาทพอดีสายพานน่ะ
ถ้าเฮาซื้อสายพาน 200 กว่าบาทบ่ป๋า แต่ถ้าใส่เชือกเฮาใส่งบ
นี่เอาเชือกเพชร
หาเชือกขาดอยู่ใกล้ๆ บ้าน
โอ้ อันนี้ก็เป็นจักรยานเก่าเด้ครับเนี่ย เนี่ย อันนี้คือจักรยานเก่า อันนี้มันก็เป็นเชือกเนาะครับเนาะ อันนี้คือตัวนี้สิเป็นเชือกเด้ครับ ตัวนี้สิเป็นเชือก เป็นเชือกบ้านเฮานี่ละ เชือกเขียวๆ นี่ละ แล้วก็อุปกรณ์เหล็กนี่ก็คือ เพิ่นสิดีไซน์ เพิ่นออกแบบมาอย่างดีวันต่อไปครับตัวนี้ ไปใส่ปั๊มนะครับ ลงไปหั่นนะครับ ตัวนี้เวลาเฮาปั่นขึ้นมา น้ำมันก็สิไหลขึ้นมานี่นะครับ น้ำไหลขึ้นมานี่นะครับ ตัวนี้เฮาสามารถต่อท่อไปได้หลายหม่อง เนี่ย ตัวนี้เฮาสิต่อท่อไปได้หลายหม่องครับเนี่ย
มา มา บ่ มันบอกว่าให้ตาทำตัวนี้ให้ เดี๋ยวมาแม่
อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ไว้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ครับ
ไปบ้าน ไปบ้านพุ่นนะ